สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รายการที่จะพาทุกท่านไปเปิดโลกการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉันพรวีธนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยดิฉันจะรับหน้าที่ในทุกวันพุธที่สองและพุธที่สี่ของเดือน ซึ่งรายการของเราจะออกอากาศในทุกวันจันทร์และวันพุธ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ค่ะ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกไปถึงชีวิตและว่าผลงานของกวีชาวอเมริกันที่น่าสนใจอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือ Emily Dickinson ซึ่ง Emily Dickinson เป็นกวีหญิงชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในกวีที่มีความสำคัญและมีอิทธิพลต่อวงการกวีนิพนธ์ของอเมริกาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในแง่ของรูปแบบและเนื้อหา บทกวีของเธอทำให้เราได้หยุดคิดและรู้สึกถึงความละเอียดอ่อนของชีวิต ผ่านการใช้ภาษาที่เรียบง่ายแต่มากไปด้วยความหมาย Emily Dickinson เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ในเมืองแอมเฮิร์สต์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกานะคะ เธอเป็นลูกสาวคนกลางในครอบครัวที่มีฐานะและเป็นที่นับถือในท้องถิ่น ชีวิตของเอมิลี่ค่อนข้างจะเงียบสงบและเก็บตัว เธอใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในบ้านหลังเดิมของเธอ ในครอบครัวที่เธอเกิดมา โดยที่เธอไม่ค่อยได้ออกไปจากบ้านเท่าไหร่นัก แล้วก็มักจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านในห้องของเธอ แล้วก็แต่งบทกวีนิพนธ์ที่เธอรัก Emily Dickinson เป็นกวีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บทกวีของเธอมักจะเน้นไปที่เรื่องของชีวิต ความตาย ความรัก และธรรมชาติ โดยมีมุมมองที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง เธอมีวิธีใช้ภาษาและสัญลักษณ์ที่แปลกใหม่ และแตกต่างจากกวีร่วมสมัยท่านอื่นๆ ในสมัยเดียวกับเธอนั้น แนวคิดในการเขียนบทกวีของ Emily Dickinson นี้มักเน้นไปที่ความรู้สึกส่วนตัวและการสำรวจจิตวิญญาณ ความรู้สึกนึกคิดที่เธอมีอยู่นะ โดยใช้ภาษาที่กระชับแต่เต็มไปด้วยความหมาย แม้ว่าเธอจะเขียนบทกวีมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บท แต่ในช่วงชีวิตของเธอ เธอได้ตีพิมพ์เพียงไม่กี่บทเท่านั้น และบทกวีเหล่านั้นก็ถูกแก้ไขจากต้นฉบับเดิมไปมาก แต่หลังจากที่เธอเสียชีวิตในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก น้องสาวของเธอได้ค้นพบบทกวีที่เธอแต่งไว้ในห้องของเธอ แล้วก็นำผลงานทั้งหมดของเธอมาตีพิมพ์ ทำให้โลกได้รู้จักกับอัจฉริยภาพทางกวี ซึ่งก็คือ Emily Dickinson นั่นเองนะคะ ชีวิตที่น่าสนใจของ Emily Dickinson ในปัจจุบันนี้ได้ถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Dickinson โดยผู้กำกับ Elena Smith ซึ่งเป็นเรื่องราวที่นำเสนอชีวิตของ Emily Dickinson โดยใช้มุมมองที่ทันสมัย และมีแนวทางการเล่าเรื่องที่น่าสนใจไม่เหมือนใครเลยทีเดียว ซีรีส์นี้นะคะ ซีรีส์ที่ชื่อว่า Dickinson นี้เริ่มออกอากาศตอนแรกทาง Apple ที วี Plus เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน คศ สองพันสิบเก้า และมีทั้งหมดถึง สาม ซีซั่นด้วยกัน จนซีรีส์นี้ก็จบลงในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ คศ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง ซีรีส์ Dickinson นี้นำเสนอชีวิตของ Emily Dickinson โดยผ่านมุมมองของเธอเองในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยใช้การผสมผสานของวรรณกรรมสมัยใหม่ และสไตล์ที่เป็นนวัตกรรม ซีรีส์นี้สร้างความรู้สึกของความสมจริงทางประวัติศาสตร์ และก็การสำรวจความคิดและความรู้สึกของกวีหญิงอย่าง Emily Dickinson ในรูปแบบที่ทันสมัยและน่าสนใจ การนำเสนอในซีรีส์นี้ทำให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างความคิดสร้างสรรค์ของ Dickinson กับสังคมที่เธออาศัยอยู่ณช่วงเวลานั้น พร้อมกับการใช้ดนตรีและบทสนทนาที่เป็นปัจจุบันในการนำเสนอเรื่อง เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกและอารมณ์ของตัวละคร ถึงแม้ว่าในเรื่องนั้น Dickinson จะแต่งตัวเชยจนถูกเพื่อนล้อเลียน แถมมีพฤติกรรมที่ถูกมองว่าเป็นคนประหลาด แต่อย่างไรก็ดี Dickinson ก็กลับเป็นผู้หญิงที่มีความคิดทันสมัยที่สุดในยุคนั้น จากการชอบอ่านหนังสือ ซีรีส์ Dickinson นี้นะคะ ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ของเอมิลี่จากคำถามในเรื่องต่างๆ ที่น่าสนใจ เช่น ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แม่คาดหวังให้เธอเป็นแม่ศรีเรือนและเป็นภรรยาที่ดีของชายสักคนหนึ่ง หรือว่าคำถามด้านการศึกษาที่เปิดโอกาสให้เข้าถึงเฉพาะเพศชาย หรือความรักที่ซับซ้อนระหว่างเธอกับเพื่อนสนิทที่ไม่ได้จำกัดด้านเพศ และก็ยังมีประเด็นอื่นอีกมากมายนะคะ เช่นในเรื่องของสถานภาพ ชนชั้น สีผิว และศาสนาที่แสดงถึงสังคม สภาพสังคมในยุคนั้น ก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะไปหาทางรับชมได้ในโอกาสต่อไป ค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้ประวัติที่น่าสนใจของ Emily Dickinson แล้ว เรากลับมาที่บทกวีของเธอกันนะคะ บทกวีของ Emily Dickinson นั้นเต็มไปด้วยภาพพจน์และการเปรียบเทียบที่ลึกซึ้ง ซึ่งก็มีบทกวีที่โด่งดังและน่าสนใจมากมายหลายบทกวีเลยทีเดียวนะคะ แต่ตัวอย่างที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนแล้วก็เป็นบทกวีที่มีชื่อเสียง แล้วก็ได้รับการอ่านหรือว่าการพูดถึงมากมายทีเดียวก็คือบทกวีที่ชื่อว่า Because I could not stop for death หรือถ้าจะแปลตรงตัวก็คือเพราะว่าฉันไม่สามารถหยุดรอความตายได้ Because I could not stop for death นะคะ เป็นหนึ่งในบทกวีที่มีชื่อเสียงที่สุดของเธอ ในส่วนของชื่อกลอนนะคะ Because I could not stop for death แต่ในอันที่จริงแล้วนะคะ ตัวต้นฉบับของดิคินสันตอนที่แต่งกลอนนี้ขึ้นมานั้นน่ะ กลอนของดิคินสันจริงๆแล้วคือไม่ได้มีชื่อมีชื่อกลอนเหมือนเหมือนกลอนอื่นๆแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเธอไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาบทกลอนของเธอไปตีพิมพ์ และบทกลอนของเธอก็ไม่ได้ถูกตีพิมพ์ด้วย แต่อย่างไรก็ตามในการเมื่อมีการรวบรวมงานกวีนิพนธ์ของเธอในภายหลัง ก็ได้มีการให้ชื่อสำหรับบทกลอนแต่ละบทนะคะ แต่ก็ให้เกียรติดิคินสันโดยที่ไม่ได้แต่งชื่อขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเป็นการนำบรรทัดแรกของแต่ละบทมาตั้งเป็นชื่อบทกลอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นบทกลอนของดิคินสันก็ค่อนข้างจะมีความพิเศษไปจากบทกวีของกวีท่านอื่นๆนะคะที่มักจะมีชื่อกลอนของดิคินสันก็จะเป็นบรรทัดแรกของกลอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นบทกลอนนี้ก็เลยได้ชื่อว่า Because I Could Not Stop for Death โดยบทกวีนี้นะคะได้มีการนำเสนอผ่านมุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งที่เล่าถึงการเดินทางของเธอกับความตาย ผู้ที่นำรถม้ามารับตัวเธอถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว ซึ่งความตายที่มารับตัวเธอนี้ก็ไม่ได้น่าหวาดกลัวแต่อย่างใดนะคะ แต่ความตายนั้นกลับถูกเปรียบเทียบให้ดูเป็นสุภาพบุรุษที่แสนสุภาพแล้วก็ใจดี คือความตายมาในรูปแบบของสุภาพบุรุษที่แสนสุภาพใจดีแล้วก็ขับรถม้าหรูหราสวยงาม มาจอดรับเธอถึงที่ประตูหน้าบ้านเธอ เพราะว่าเธอบอกว่า because I could not stop for death ฉันไม่มีเวลาหยุดรอให้กับความตายหรอกนะ ความตายก็เลยมารับเธอ ซึ่งในระหว่างการเดินทางของเธอกับความตายบนรถม้าแห่งนี้ เธอก็ไม่ได้รู้สึกถึงความหวาดกลัวหรือว่าวิตกกังวลแต่อย่างใดเลยนะคะ ขณะเดินทางความตายก็ได้พาเธอนั่งรถม้าอันแสนสวยงามนั้น ผ่านฉากต่างๆที่สื่อถึงช่วงเวลาต่างๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผ่านบ้านที่เต็มไปด้วยความสุข โรงเรียนที่เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ผ่านทุ่งนาที่ทอดยาวกว้างไกลออกไป และเมื่อเดินทางถึงจุดหมายปลายทาง ก็คือบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนมีลักษณะเหมือนเป็นสุสาน หญิงสาวก็เริ่มเข้าใจทันทีว่าการเดินทางนี้เป็นการเริ่มต้นของการเป็นนิรันดร์แห่งชีวิต และความตายก็ไม่ใช่การไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่ความตายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ค่ะดิฉันก็จะขอยกตัวอย่างบางส่วนนะคะ คือเป็นท่อนแรกของบทกวีนี้นะคะ มาให้รับฟังกัน ดิคินสันกล่าวไว้ใน stanza แรกหรือว่าบทแรกของกวีนี้ว่า Because I could not stop for death, he kindly stopped for me. The carriage held but just ourselves and immortality. ในบทกวีนี้นะคะ carriage หมายถึงรถม้า ก็คือเป็นพาหนะที่ความตายใช้ในการมารับตัวเธอเพื่อเดินทางไปกับเขานั่นเอง และในบทกวีนี้นะคะ ดิคินสันก็เปรียบเทียบความตายเหมือนกับการเดินทางที่ไม่ได้เร่งรีบนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในระหว่างการเดินทางนั้น ดูทิวทัศน์รอบข้างไปอย่างมีความสุข ซึ่งก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจ เพราะเธอไม่ได้มองความตายด้วยความหวาดกลัว หรือว่าน่าเกรงขามอย่างที่ความตายมักจะถูกมองกันนะคะ แต่เธอกลับมองว่าความตายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต้องเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนว่าในบทกวีของเธอก็ยังมีคำศัพท์ที่น่าสนใจแล้วก็ทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นก็คือคำว่า immortality ในที่นี้คือหมายความว่าแปลว่าความเป็นอมตะนะคะ immortality คือความเป็นอมตะ คำนี้มีความหมายถึงการไม่มีวันตายหรือว่าความคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ซึ่งในบริบทของกวีนี้ Emily Dickinson ใช้คำว่า immortality เพื่อสื่อถึงชีวิตหลังความตาย หรืออาจจะหมายถึงความเป็นอมตะของจิตวิญญาณก็ได้ ก็นับว่าเป็นอีกบทกวีที่สะท้อนความเป็นตัวตนของดิคินสันนะคะ ที่มีมุมมองต่อสิ่งรอบตัวได้อย่างลึกซึ้งละเอียดอ่อน แล้วก็น่าสนใจต่างไปจากที่คนทั่วไปมองกัน นอกจากบทกวี Because I Could Not Stop for Death แล้วนะคะ Emily Dickinson ก็ยังมีผลงานอื่นๆ ที่สะท้อนถึงการสำรวจความรู้สึกและความคิดในเชิงลึกของเธอ และหนึ่งในบทกวีที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดของ Emily Dickinson ก็คือ บทกวีที่ชื่อว่า Hope is the thing with feathers ซึ่งบทกวีนี้ได้กล่าวถึงความหวังในรูปแบบของนกที่อยู่ในใจของเรา เธอเขียนกลอนนี้ขึ้นเพื่อสื่อถึงความหวังที่เป็นสิ่งที่คอยสนับสนุนให้มนุษย์สามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ ในท่อนแรกของบทกวีนี้ได้กล่าวว่า Hope is the thing with feathers that perches in the soul and sings the tune without the words and never stops at all บทกวี Hope is the thing with feathers นี้นะคะ ดิคินสันเปรียบความหวังกับนกที่มีขนสวยงาม feathers ก็คือขนของนกนั่นเองนะคะ ซึ่งความหวังหรือว่านกเนี้ยไม่เคยที่จะหยุดร้องเพลง แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือว่าท่ามกลางพายุรุนแรงแค่ไหนก็ตาม นกแห่งความหวังนี้ก็ให้กำลังใจและความสบายใจแก่ผู้ที่ต้องการมัน โดยไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทน นกยังคงร้องเพลงแห่งความหวังนั้นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง จากบทกลอนนี้นะคะจะเห็นว่า Emily Dickinson มองความหวังเหมือนกับเป็นนกที่บินอยู่ในใจของเราเสมอ ไม่ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายแค่ไหน ความหวังก็จะคอยประคับประคองให้เราผ่านพ้นความยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้นให้ผ่านไปได้อย่างสวยงามนั่นเอง คำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทกวีนี้นะคะ ก็คำว่า perches หมายถึงการเกาะหรือว่านั่งลงบนกิ่งไม้ คำนี้ก็ถูกใช้ในเชิงเปรียบเทียบเพื่อสื่อสารถึงความหวังที่ตั้งอยู่ในจิตใจของเรานั่นเอง เหมือนนกที่ทำรังหรือว่าเกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่อยู่ในใจของเรา และคำว่า tune ซึ่งหมายถึง tune หมายถึงท่วงทำนองเพลงนะคะ โดยในบรรทัดจากในบทกลอนนะคะ and sing the tune without the words จากในบทกลอน Hope is a thing with feathers นี้ ก็คือหมายถึงว่าความหวังทำหน้าที่เหมือนเพลงที่มีทำนองแต่ว่าไม่มีคำร้องนะคะ The tune without the words นั่นเอง ความหมายก็คือความหวังยังคงให้ความรู้สึกดีและแรงบันดาลใจแม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถบรรยายหรืออธิบายได้ด้วยคำพูด ความหวังยังคงทำงานอยู่เงียบๆและให้ความสุขและกำลังใจโดยที่ไม่ต้องมีการพูดหรือการอธิบายใดๆนั่นเอง Emily Dickinson ได้ถ่ายทอดความงดงามและพลังแห่งความหวังผ่านบทกวีของเธอ ซึ่งสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ แม้ว่าเราจะพบเจอกับอุปสรรคใดๆก็ตาม ขอให้คุณผู้ฟังจำไว้ว่าความหวังนั้นอยู่ในใจของเราตลอดเวลา ดังนกที่มีปีกแล้วก็พร้อมจะโบยบินไปพาเราไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ฟัง กับเรื่องราวของ Emily Dickinson กวีคนสำคัญที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกอันลึกซึ้งและซับซ้อนได้อย่างน่าประทับใจ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวและบทกวีของเธอในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็หมดเวลาลงแล้ว ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษมาโดยตลอด แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ